สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ผมจะมาเล่นโค้ดกีอาการปฏิวัติของลูรุส Lost Story นะครับ ในวันนี้มันจะมีอีเวนต์ของ Expedition ครั้งที่ 3 นะครับ ก็จะมี login bonus ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีตู้กาชาใหม่นะครับ โอเคข้อมูลมาแล้ว ก็จะมีทั้งอีเวนต์ในช่วงนี้นะครับ ก็จะประมาณ 1 สัปดาห์พอดีนะครับ แล้วก็จะมี
プレゼントボックスに何か届いてるわ。
พิซซ่า 1 ชิ้นให้มาด้วยนะครับ
確認お願いね。
ก็ผมขอถ่ายรูปลงไว้ในกลุ่มก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมต้องอธิบายรายละเอียดให้กับ คนในกลุ่มนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นภารกิจนะครับ ภารกิจมีให้ผ่าน normal ทั้งหมดนะครับ คุณก็จะได้เหรียญแล้วก็ได้เพชรนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมีด่านมันจะมีระดับความยากอยู่ normal กับ hard extra hard ถ้าทำครบก็จะได้ 600 เพชรนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับ ก็เอาไปแจ้งรายละเอียดให้คนในกลุ่มทราบนะฮะ โอเค ก็อาจแชร์เข้าไป รอสักครู่นะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งได้มือถือใหม่นะฮะ ยังไม่คุ้นกับการถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับ เพราะปกติผมจะตั้งค่าไม่ให้มันโชว์อะไรแบบนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูตู้กาชา
プレゼントボックスに何か届いてる。
นะครับแน่นอนว่าทุกคนอยากรู้อยู่แล้วว่ากิลฟอร์ดเนี่ย มันเป็นตัวยังไงนะครับ อันนี้มี quest ขึ้นว่าที่ผมกดสุ่มไปครั้งที่แล้วมันจะกลายเป็นตั๋วนะครับ ตั๋ว skip นะ โอเคกิลฟอร์ดเป็นตัว limit 4 ดาวสายป้องกันนะครับ ก็มีค่า status ป้องกันไม่ค่อยสูงนะ มีค่าพลังโจมตีที่เยอะอยู่แต่ไม่ถึงกับมากนะครับ skill แรกก็คือ จะทำให้เพิ่มพลังโจมตี 70% ภายใน 35 วิเมื่อลงสนามแล้วนะครับ แล้วก็จะทำให้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเขียนยังไงนะ ส่วน skill 2เนี่ยก็จะเป็น ลดค่า cost ของตัวเอง 2 แต้มนะครับ แล้วก็จะมีลดค่า cost ของกองทัพบริเตเนีย นักบินที่อยู่ในกลุ่มนี้ลดอีก1แต้มนะครับ ก็เป็นตัว support ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เก่งภายใน 35 วินาทีนั่นเอง ส่วนตัวหุ่นเนี่ยก็จะเป็นคอสเตอร์ของ กิลฟอร์ดเวอร์ชันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการย้อมแมวนะฮะ ซึ่งตัวหุ่นเนี่ยผมก็มีอยู่แล้วก็คงจะไม่สุ่มหานะครับ
プレゼントボックスに何か届いてるわ。
แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดจะเล่นไอ
確認お願いね。
อะไรนะ
プレゼントボックス。
กลุ่มกองทัพของบริทาเนีย ผมแนะนำว่าให้สุ่มหานะครับ แต่ผม ไม่ได้เน้นสายนี้ครับ ผมเน้นสายกลุ่มภาคีนะครับ โอเค เราจะมาไป Expedition กัน เนี่ย มันจะมี 3 ระดับนะ ก็มี normal hard extra hard ซึ่งในคราวนี้ ผมจะเล่น normal แล้วกันนะ เพราะว่าผมเข็ดจาก extra hard คราวที่แล้วนะครับ ที่ โอ้โห บอกได้เลยว่า extra hard คราวที่แล้วเนี่ยคือโคตรมั่นใจนะ ว่าลุยได้ แต่สุดท้ายก็ เอ๊ะ ด่านมันคุ้นๆเว้ย นี่มันไอหุ่นระเบิดนี่หว่า ผมจำได้หุ่นระเบิดนี่ งั้นแสดงว่าเขาเอาด่านเดิมมาใช้เหรอ ใช่ใช่ด่านเดิมจริงด้วย เดี๋ยวผมขอ ลงไปเซิร์ฟก่อนละกัน เพราะผมไม่แน่ใจว่ามันคือด่านเดิมจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะฮะ เปลี่ยนนักบิน เปลี่ยนหุ่นยนต์ด้วย เปลี่ยนสิ กดผิด แป๊บนึงนะ เอา ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เอาหุ่นเป็น ตัวหุ่นกิลฟอร์ดก็ได้ กิลฟอร์ดถือหอก คือหุ่นกิลฟอร์ดผมเอามาทำเป็นสายหอกแทนนะ เพราะว่า จริงๆถือดาบอ่ะ มันจะดีกว่าตรงที่ defense กับโจมตีอ่ะสูงนะ แต่พอเป็นหอกเนี่ย ระยะโจมตีมันหวังผลได้กว่า แต่พลังโจมตีต่ำมาก โอเค เปลี่ยนตัว heal เป็นเชอรี่นะครับ เพราะว่าเชอรี่ heal แรงกว่า heal แรงกว่าคาเรนว่ายน้ำแน่นอนอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปเซิร์ฟก่อนนะครับ เพราะถ้ามันเป็นด่านเดิมเนี่ย ผมต้องเปลี่ยน เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ เอาจริงๆ ถ้าเล่น normal เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสหรอก เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เล่นมานานแล้วอ่ะ มันค่อนข้างชิลนะครับ แต่ ผมจำได้ว่าด่านเนี้ยมันมีวิธีการเล่น เหมือนคราวที่แล้วแน่ๆ เฮ้ย แม็กคุ้นๆว่ะ แม็กคราวที่แล้วนี่ว่า แม็กคราวที่แล้วเลยนะครับ
危ないことは考えるなよ、ユフィ。
โอเค เดี๋ยวผมขอ
ブリタニアの魔女の名、伊達ではないぞ。
ลองเซิร์ฟก่อนแล้วกัน ลงตัวเซซิลว่ายน้ำนะ แล้วก็จะมีเจเรเมียแจกแต้มก่อน
うん、
โอเค
相手の出方を見る。
ส่งลูรุส
羊らしく
เด็กเสิร์ฟไป
丁重に相手をしてやろう。この
補充完了。まだ動かせるわ。
รอไปเรื่อยๆนะ ระยะไม่ถึงแฮะ มันต้องใช้ดอตันนะหุ่นดอตัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมนิดนึงเพราะว่าด่านเนี้ย
戦術的勝利まで決めてやる。
ใช้หุ่นดอตันน่ะ มันจะได้หวานผลได้มากกว่า เดี๋ยวเปลี่ยน วิเลต้านูเป็น ดอตัน ดอตัน อันนี้ดอตันผมยังอัพไม่เต็มเลยนะเนี่ย แล้วก็หุ่นดอตันนะฮะ หุ่นคอสเตอร์ของดอตัน เดี๋ยว เอาจริงๆผมยังคิดวิธีรับมือหุ่นระเบิดตัวเองยังไม่ได้เลยนะ เพราะว่า คราวที่แล้วเนี่ยคือตื่นเต้นมากแบบ ไอ้หุ่นระเบิดตัวเองเนี่ย มันเป็นกิมมิคใหม่ที่ หลายคนน่ะโดนกดดันว่าต้องมีไอ้ลู่แจกเกาะนะ ถึงจะสู้ไหว หรือต้องมี C2 แจกเกาะอะไรแบบเนี้ย ก็เอาจริงๆเนี่ย มันน่าจะมีวิธีอื่นแหละ แต่ผมยังหาไม่เจอ เดี๋ยวลองเล่นไป สักพักหนึ่งก่อน
姫様の前で無様な姿は見せられん。
โอเค ก่อนอื่นเนี่ย ก็จะเล่นแบบเดิมแล้วกัน ส่งเซซิลไปน้ำ
大丈夫大丈夫。エナジー
ส่งเจเรเมีย
ちゃんと確認した？
อ้าว
羊らしく
อ๋อ เออ ใช่เพราะว่า
丁重に相手をしてやろう。この力があれば。
ศัตรูมาก่อนไง
補充完了。
แล้วก็ส่งเจเรเมีย
まだ動かせるわ。
これは膝を。
แล้วก็
うん、相手の出方を見る。
คือ
姫様のために。
ข้อเสียของผมอยู่อย่างหนึ่งคือผมไม่ได้จัดทีมเรียงตามคิวไง เวลาผมวาง unit อะไรก็ตามอ่ะ แล้วผมก็จะมักจะลืมไง โอเค ต่อไปก็ ส่ง ตัวนี้เลยดีไหม ยูฟี่ฮิลเลยไหม ระยะไม่ถึงมั้ง เออ ระยะไม่ถึง
うまく操縦できるかしら。
ฮิวได้ตัวเดียวอ่ะ เนี่ยโดนระเบิดด้วย
そうですね。下がらせてもらいますね。
เอาออกดีกว่า <laughs> เปลืองเปล่าๆ
この力があれば。
ส่ง C2 ในชุดซีโร่มา
ここは私に任せろ。
คืออย่างน้อยอ่ะมันช่วยปั๊มแต้มได้ไง
補充完了。まだ動かせるわ。
ทีละ10ทีละ5ก็มันก็คือแต้มอะนะ
納得するまで何度でも膝を。
โอเคต่อไปก็ส่งเจเรเมียเอาแต้มนะแล้วก็ส่งโคเนเลียมา
うん、相手の出方を見る。
buff พลังโจมตี
我らが活路を開くぞ。道を開けろ。前へ出る。
ตอนเนี้ยหุ่นซีโร่อ่ะผมอัพเต็มแล้วไง แล้วเวลาให้พวกสายควีนมานั่งอ่ะมันยิงแรงอยู่นะ ถ้าเล่น normal นี่คือค่อนข้างชิลอยู่ เนี่ยระเบิด3x3อ่ะ ก็คือ9ช่องอ่ะ
合わせろよ。この力があれば。
แต่โชคดีที่ไอ้ลู่
補充完了。まだ動かせるわ。
น้ำชาเนี่ยมันอยู่ไกลไง เลยไม่โดน มันต้องมีวิธีแหละ แต่ผมยังนึกไม่ออกไง ทำยังไงดีวะ โอ้โหระเบิด3คูณ3อ่ะ
当然。
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลุยด่าน2กันต่อ ด่าน2เนี่ยจะมี น่าจะมีหุ่นระเบิดเหมือนเดิมแหละ normal อ่ะเอาจริงๆถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ผมว่ามันน่าจะยากอยู่แหละแต่คิดว่าไม่น่า อย่าต้องอธิบายก่อนนะ ไอการเล่น Event Expedition อ่ะถ้าเกิดคุณพัง ในระหว่างที่ลงด่านอยู่อ่ะ unit ตัวนั้นกับนักบินเนี่ยจะเอามาลงต่อไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนทันที
ちょっと怖いけど。
นะ แบบ retire ไปเลยอ่ะ retire เหมือนนักฟุตบอลที่โดนใบแดงอ่ะแล้วก็ไม่ได้ลงการแข่งขันต่ออารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเค
大丈夫、
ลงเซซิลนะแล้วก็ลงเจเรเมีย
大丈夫。全然酔ってない。
เหมือนเดิม
これは膝を、うん、
ถอนเจเรเมียแล้วก็ส่ง
エナジー、ちゃんと確認した？
羊らしく
ไอ้ลูกน้ำชายิง
丁重に相手をしてやろう。この力があれば。
ดิ
補充完了。まだ動かせるわ。
แล้วดอตั้งดัดไว้
様のために。
ก็จะเล่นแผนเดิมมาแหละ ต่อไปส่ง C2 ในชุดซีโร่ เรามีเกฟิอุนดิทับเบอร์อ่ะลองวางไป
ここは通さない。誰一人として。
エナジー、
1ชิ้นแล้วกัน
ちゃんと確認した？
มันช่วยดักได้หนึ่งมันช่วยดักให้ไอ้ไนท์แมร์ขยับไม่ได้อะก็คืออยู่ขยับไม่ได้ชั่วคราวอันนี้หุ่นระเบิด เอ๊ะ
この力があれば。
ทำไมหุ่นระเบิดมันไม่ระเบิดวะ
補充完了。まだ動かせるわ。
คือปกติ หุ่นระเบิดอะ
納得するまで何度でも膝を、うん、
เวลามันพังมันจะระเบิด 9เอ้ย3 คูณ 3ไม่ใช่เหรอ
相手の出方を見る。
ก็รู้ว่ามันอ้างอิงตามอนิเมะวะที่ว่า
大したことはない。
ไอเกฟิอุนดิสทับเบอร์อ่ะมันไปแทรกแซง การทำงานของซากุระได้ทำให้ ไม่ระเบิดได้วะเป็นไปได้อยู่
道を開けろ。前へ出る。
อันนี้คือนึกตามทฤษฎีอนิเมะล้วนๆเลยนะ
私の攻撃止められるか。
โอเคส่งตัวฮิวไป อย่างนี้ก็ชิลแล้วล่ะถ้าเกิดเรารู้ว่าไอ้เกฟิอุนดิทัสเบอร์เนี่ย มันสามารถทำแบบนี้ได้
この力があれば。
補充完了。
ก็สบายแล้วนะเพราะว่ามันวางได้ตั้งกี่ช่องอะ
頑張ろう。
วาง 3ช่องเลยมั้ง
ここは私に任せて。
เมื่อกี้เรามี 3อันใช่ไหมแสดงว่าวางได้3ช่องในระดับ normal
これくらい
แต่ผมคิดว่าระดับ hard หรือ
大したことはない。
ここは通さない。
extra hard เนี่ย
誰一人として。
น่าจะได้แค่1ชิ้นมั้งน่าจะประมาณ1ชิ้น
私の攻撃
ไม่รู้ละวางไว้ก่อนในเมื่อมีให้ใช้ก็ใช้นะฮะ
止められるか。
この力。
補充完了。
โอเครอไปเรื่อยๆฮะ2 ตัวสุดท้าย
任せろよ。
なかなかやるじゃない。
เรียบร้อย
姫様の副官をしているのだ。これぐらい当
ต่อไปด่านที่3นะครับ ด่านที่3ผมว่าผมก็คงใช้เซตเดิมเหมือนเดิมอะ แต่ต้องดูแมปก่อนนะ เพราะว่าไอเกมเนี้ยมันเล่นรอบเดียวไม่ผ่านอยู่แล้ว ปกติอะเราจะต้องเล่นหลายรอบเพื่อจะผ่านด่านอยู่แล้วครับไอเกมแบบเนี้ยไอแนว Tower Defense อะเพราะบางทีวางผิดจุดก็ชีวิตเปลี่ยนเลย ไอตรงนี้ ไอตรงเนี้ยต้องใช้หุ่นยิง 2เป้าหมายดีกว่าไหมเนี่ย
危ないことは考えるなよ。ユキ。
出るからには
อาจจะต้องมีเปลี่ยนนะ
皇族の名に恥じないように。
เนี่ย มันโผล่มา4เป้าหมายเลยอะ4ทางอะ โผล่มา4ทางเลยเว้ย อาจจะต้องเปลี่ยนทีมแฮะ อาจจะต้องเปลี่ยนทีม ลองเล่นดูก่อน ส่ง เซซิลตรงนั้นแล้วกัน แล้วก็
大丈夫。全然。エナジーちゃんと貯めて。
ต่อไปก็ส่งเจเรเมีย
俺は
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ส่งเจเรเมียก่อน
羊らしく
ทำไมส่งเซซิลก่อน
丁重に相手をしてやる。
คือ skill ของเซซิลอ่ะ
この力があれば。
มันเป็น skill ที่ว่าจะทำให้ตัวสายวานถอนอย่างเจเรเมีย
姫様のために
ใช้เวลา
次に備えろよ。
รี cooldown สั้นลงนะครับ เพราะว่าปกติเจเรเมียต้องรอประมาณ 30 วิมั้ง หรือ 20 วิไม่แน่ใจ แล้วผมรู้สึกว่าผมลืมถอนเจเรเมียป่ะ
ここは私に任せろ。
มันลืมถอนครับ
うん、
โอเคถอนก่อน
相手の出方を見る。
ประมาณ 30 วินะ วางตรงนี้แล้วกัน
ここは通さない。
気を抜くな。
誰一人として。
次だ。
この力があれば。
補充完了。まだ動かせるわ。
แล้วก็วางอีก
ここは通さない。
ตรงนึง
誰一人として。
ดักไว้เลย
これくらい大したことはない。
我らが活路を開くぞ。
次に備えろよ。
ผมแนะนำว่าในทีมอ่ะควรจะมีโคเนเลีย
納得するまで何度でも
เพราะว่าโคเนเลียมันเป็นตัวเดียวใน
うん、相手の出方を。
นักบินเพียงคนเดียวมั้งที่ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีม
私の攻撃止められるか。
ถึงแม้ว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ย ตัวคอสเตอร์ของโคเนเลีย จะมีทั้งไม้ตาย buff พลังโจมตีให้ ทั้งกองทัพบริทาเนียก็เหอะ แต่ว่า skill ของตัวโคเนเลียมันเพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีมนะครับ ควรจะมีไว้นะ แล้วก็
この力があれば。
補充完了。
ไอ คาเรนในชุดวันหยุด
まだ動かせるわ。
ควรมีนะ แล้วแต่ผมมองว่าไอ้เพิ่มพลังป้องกันน่ะมันช่วยใน challenge มากกว่า ไอ้เนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอ้ยตัวระเบิดเนี่ยหวาดเสียวทุกที
何度やろうと同じことを。
補充完了。まだ動かせるわ。
โอ้โหตุ้มตามตุ้มตามเลยทีเดียว
道を開けろ。よくやってくれた。
เรียบร้อยฮะ
当然。
Normal มันไม่ได้ยากนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าตอนที่ผมเล่นใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน ตอนที่ผมเล่นใหม่ๆช่วงเดือน5น่าจะเดือน5เนาะ เดือน5ไอ้สิ้นเดือนอ่ะ มันจะมีอีเวนต์เนี่ยแหละ อีเวนต์ Expedition ครั้งแรกอ่ะ ที่ชาวจะอธิบายไงดีวะ ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเขาบ่นกันว่า เฮ้ย เกมมันเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเนี่ย จะเอาระดับความยาก 10,000 เลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะ ตอนนั้นเนี่ยตัวเกมอ่ะมันมีแค่ hard นะครับ หรือว่ามี Extra Hard นี่แหละ ที่ผมจำได้ แล้วไอ้ด่าน Expedition เนี่ย มันยากโคตรๆ ตอนนั้นมันกำหนดแค่พลัง 10,000 มั้ง แล้วหลายคนเขาบ่นว่า โห ขนาดปั้นไว้สุดทั้งทีมสายเปนะ เขาบอกยังผ่านยากเลย ถ้าไม่เล่นแลนสล็อตทั้งทีม ฟังไม่ผิดฮะ ต้องแลนสล็อตทั้งทีมนะครับ ก็แล้วบวกกับอีเวนต์แรกเนี่ย มันมีความผิดพลาดเยอะ อย่างเช่น คำนวณเหรียญสีฟ้าที่ได้จากการเล่นผ่านด่านอ่ะ มันคำนวณยังไงก็แลกของไม่ครบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้คิดเผื่อไว้ว่า เฮ้ย มันจะมีคนเล่นผ่านสักกี่คนในอีเวนต์เนี้ย ซึ่งช่วงแรกบอกเลยว่าไม่ค่อยมีคนผ่านหรอกฮะ ครั้งที่2ก็ไอ้ที่ผมเพิ่งไปเจอมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ครั้งที่2เนี่ยคือผมค่อนข้างมั่นใจแล้วไงว่าไอ้ทีมเราเนี่ยมันก็ปั้นสุดเกินเบอร์แล้วนะ เรามีคาเรนเลเวล90เรามีโคเนเลีย เรามีซีโร่เลเวล70เราโอ้โหแบบค่อนข้างมั่นใจอ่ะ ค่อนข้างมั่นใจโคตรๆอ่ะ ก็เลยคิดว่า
大丈夫
น่าจะลุยได้สบายบือเว้ย
大丈夫。全然酔ってない。
แล้วปรากฏว่าถ้าเกิดได้เห็นด่าน normal ตะกี้ด่าน normal ด่านที่1อ่ะ แต่ว่าตอนนั้นผมเล่น Extra Hard ไง
私の攻撃
ไอหุ่นระเบิดนั่นน่ะมันระเบิดทีนึงเนี่ยคือ
止められるか。
これは
หุ่นหายทั้งกอง
相手の出方を見る。
หายทั้งแถบเลยนะครับ
奴らを止めないと。
ก็เลยแบบเฮ้ย อย่างนี้ไม่ผ่านแน่นอน เพราะว่า
丁重に相手をしてやる。
ใน Expedition อ่ะ
補充完了。
俺の力があれば。
ถ้าเกิดหุ่นในทีมเรามันระเบิดไปแล้ว หรือว่าพังไปแล้วเนี่ย มันลงเอามาลงใหม่ไม่ได้นะ ทั้งตัวนักบินทั้งตัวหุ่นอ่ะ คือเหมือนโดน retire ออกทั้งเกมไปเลย แล้วก็ต้องมีแค่2ทางเลือกคือจะลุยต่อทั้งแบบนั้น แล้วก็เปลี่ยนนักบิน เปลี่ยนหุ่นยนต์ หรือ ยกเลิกการลงแค่นั้นน่ะ เพราะว่า
エナジー、
ลงรอบนึงเนี่ย
ちゃんと確認した。
มัน จะยังไงอ่ะ คือ มันลงได้เรื่อยๆจนกว่าคุณจะจบด่านอ่ะ จนกว่าคุณจะเล่นครบ5ด่าน ใน normal นะครับ แต่ถ้า Extra Hard ตอนนั้นมัน10ด่านไง ผมมองว่าเฮ้ยเล่นไม่ไหวว่ะ10ด่านก็เลย อ่ะ ถอน10ไปก่อน แล้วค่อยเล่นใหม่ในวันหน้านะครับ เพราะว่าไอ้ Expedition อ่ะ บอกไว้ก่อนนะ มันลงได้แค่วันละครั้งเท่านั้น แต่1ครั้งเนี่ยลงได้ทั้งหมดตามด่านที่กำหนด อย่าง normal มี5ด่าน ไอ้ hard มี7ด่าน Extra Hard มี10ด่านเงี้ย ซึ่ง Extra Hard เนี่ยผมยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่า เฮ้ย จะทำคลิปดีไหมว่า <laughs> Extra Hard มันยากนะ ยากเอาเรื่องอยู่นะ ยากเอาเรื่องอยู่
ここは私に任せる。
ก็เลยคิดว่าอาจจะทำแค่ normal เนี่ยอาจจะสาธิตให้ลงแบบเนี้ย แล้วก็จะมี hard เนี่ยอาจจะทำคลิปแบบ ผ่านด่านยังไงเฉยๆอ่ะ อาจจะไม่ได้มีอธิบายอะไรมาก โอเค ด่านนี้ก็อย่างที่เห็นน่ะ ผมก็วางไอ้เกฟูนดิสซับเบอร์ไว้นะครับ แต่ว่าเอาตรงๆนะด่านเนี้ย
操縦できるかしら。これ。
ผมบอกเลยว่า ผมเล่นมั่วมากๆ เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าต้องเล่นยังไงนะครับ
ここは任せて。
ตามหลักแล้วไม่ต้องเล่นอย่างนี้นะ เพราะว่าโอ้โห ถ้าเล่น Extra Hard เล่นแบบนี้ตายนะพอดี เนี่ยหุ่นระเบิด โอ้ย เกือบไปแล้ว โอเค ผ่านด่าน4แล้ว ต่อไปก็ด่านที่5 ด่านที่5เนี่ย โอ้โห ผมจำได้ว่าแม่ง มันงงอ่ะ มันดูงงมาก เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เนี่ย มีสีแดงเงี้ย แล้วก็จะมี ทั้งเฮลิคอปเตอร์ ทั้งหุ่น คือมันโผล่หลายทิศอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าควรวางยังไง ก็เอาจริงๆนะ อย่าไปวางตามผมแล้วกัน เพราะว่า ตอนนั้นอะผมแบบค่อนข้างจะมึนงงเลยแล้วล่ะว่า เฮ้ย ควรเล่นไงดีวะ <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกัน โอเค ด่านนี้จะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็ หุ่นแดงจะมีทั้งหมด 4 ทางเลย แล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์
暇つぶしにはちょうどいい。
2 ทาง บอกได้คำเดียวว่า ถ้าใครไม่ได้ปั้นพวกสายพวกอะไรนะ ล่ายันบินทั้งหลายอย่างวิเลต้าโน อย่างคีเอล
大丈夫大丈夫。
อ่ะ เผื่อใครไม่รู้ในเกมเนี่ยตัวยิงยานบินมีหลายตัวนะ
全然酔ってない。調整は終わっています。早く確認を。
ก็ถ้าเป็นในกลุ่มกองทัพบริเตเนีย ก็จะมีวิเลต้าโนที่ผมใช้อยู่ แล้วก็จะมี ไอตัวลู่น้ำชาผมไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะมันเป็นตัว limit มันก็จะมีตัว KL 2 ดาวนะครับ ตัวนี้อาจจะยิงเบานิดหนึ่ง แต่มีข้อดีเรื่องยิงเร็วนะครับ แล้วก็จะมีตัวมินามิในกลุ่มภาคีนะครับ ตัวมินามิในกลุ่มภาคียิงแรงนะ แต่ยิงช้า โอเค เดี๋ยวผมขอวางแผนนิดนึง เอาไอ้ลู่วางตรงนี้แล้วกัน
丁重に相手をしてやろう。
อย่างน้อยช่วยยิงหุ่นยนต์ได้อะแล้วก
この力があれば。
็ เอาใครดี เอาจริงๆผมไม่ค่อยถนัดเกมแนว Tower Defense นะ ถึงแม้จะเคยเล่นหลายเกมแล้วก็เถอะ โอเค วางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ต่อไปก็ อันเนี้ย ในครั้งเนี้ยผมเตรียม C2 4 ดาวมาด้วยนะ เพื่อที่เอาไว้แจกโล่ เพราะบางทีอะผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเอามากันระเบิดนั่นแหละ
の攻撃止められるか。
โอ้โห ระเบิดเต็มเลย เดี๋ยวต้องรอเจเรเมียคูดาวทันก่อน
まずい。
แล้วก็
早く手を打たないと。
รอแต้มจากเซซิลนะ ครั้งนี้ผมเล่นความเร็วแค่ 0.5 นะ เพราะว่าด่านน่าจะวุ่นวายอ่ะ มันไม่ใช่ด่านแบบผ่านชิวๆอ่ะ ตัวระเบิดมาอีกแหละ วางตรงนี้มันจะยิงถึงไหมวะ
ここは通さない。誰一人として。
ไม่ถึงแน่เลย
完了。
この力があれば。
เออ ไม่ถึงนี่หว่า ถึงปะ ไม่ถึงเว้ย ถอนทิ้งแล้วกัน
納得するまで何度でも膝をつく。うん、相手の出方を見る。
แล้วก็วางคนในเรือตรงนี้แล้วกัน เอาไปจิ้ม
道を開けろ。前へ出る。
อันนี้หุ่นระเบิด
私の攻撃。
ตุ้ม เรียบร้อย ระเบิด3 ช่อง
退屈させてくれるのよ。
3คูณ 3
この程そっか、一旦引くとしよう。ここは私に任せろ。
อันนี้ผมลงตัวแจกโล่ไป ไอตัว C2 ในชุดขาว
エナジーちゃんと確認して。
C2 ชุดขาวตอนเกมเปิดใหม่เนี่ย ผมจำได้ว่ามันบั๊ก ก็คือพอลงไปปุ๊บเนี่ย ไอโล่สีฟ้าที่คุมอยู่อ่ะ มันอยู่ตลอดทั้งเกมเลยนะ รู้สึกน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าตอนนั้นอะผมยังไม่เคยได้เลยไม่รู้ แต่เห็นมีคนเล่าว่าน่าจะประมาณเนี้ย โอเค ผมว่าผมต้องวางตัวฮิวอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีแตก วางตรงนี้แล้วกัน มันจะได้
操縦できるかしら。
ตัวยูฟี่มันมีข้อดีเรื่องฮิวหมู่นะ มันทั้งฮิวแรงแล้วก็ฮิวหมู่ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันเก่งแค่ช่วงแรก ถ้าเกิดจะให้เก่งจริงๆอ่ะต้องปั้นยูฟี่ 99 อ่ะถึงจะอยู่แบบทั้งเกมได้อะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นตัว damage ดีกว่า อย่างโคเนเลียเงี้ย
もし
ปั้นตัวโคเนเลียคือยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ
ここは私に任せて。
แล้วก็จะมี ถ้าถามว่าปั้นซูซาคุ
あと
โอเคไหม ผมมองว่าอย่างนี้นะ ซูซาคุว่ามันเป็นตัวธรรมดา คือยังไงอ่ะ เดี๋ยวคุณมีโอกาสสุ่มได้อยู่แล้วอ่ะ ผมมองงี้ว่าถ้าสุ่มได้ตัวซูซาคุอ่ะ สิ่งที่ดีสุดคือได้แลนสล็อตเพิ่มมาใช้เว้ย เพราะแลนสล็อตในตอนเนี้ยคือ meta ตัวหุ่นอ่ะ มันเก่งที่สุดแล้ว ทั้งโจมตีประชิดกับโจมตีไกล นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเอาซูซาคุปั้นให้สุดจริงๆเนี่ย มันก็ดี มันดีนะ ถ้าเป็นเลเวล 99 แล้วอะ แต่ผมมองว่าเราปั้นตัว3ดาวที่มันพอใช้ได้อย่างกิลฟอร์ดก็ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็พวก ตัว limit ก็ได้อย่างเซซิลว่ายน้ำเนี่ยผมก็ว่ากาจะปั้นนะ เพราะว่า skill มันก็ดี แล้วก็บวกกับ skill 2อ่ะ มันช่วยพวก
気をつけてください。
สายวานถอนอย่าง
今までの相手とは違うようです。
เจเรเมียให้มันใช้
これくらい
ได้คล่องขึ้นอ่ะแล้วก็จะมีพวก
大したことはない。
ตัวอื่นอ่ะ อย่างไอซีโร่เงี้ย ซีโร่มันก็เป็นพวกวางแล้วถอนกัน โอเค อันนี้ช่วงที่ผมเล่นเรื่อยเปื่อย ผมก็จะบ่น ขอบ่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วกัน น่าจะผ่านแล้วมั้ง อ่ะ ผ่านหมดแล้ว โอเค ผมผ่านด่านทั้งหมดแล้วก็จะได้ไอเทมเพิ่มมาด้วยครับ ก็อย่างเช่นพวกเหรียญฟ้าอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมขอไป รับเหรียญรับเพชรจากภารกิจก่อน คือ Expedition น่ะ มันลงได้แค่วันละครั้งเท่านั้นไงเพราะฉะนั้นนะคุณต้องใช้สิทธิ์ที่คุ้มนะครับ
プレゼントボックスに何か届い
ก็คือลงด่านที่คุณไหวนะ โอเค ผมขอรับเพชรก่อนละกัน เพราะว่า ผมโดนจัดตู้ว่ายน้ำมาเยอะมากนะฮะ เยอะมากๆนะครับ โอเค ก็
プレゼントボックスに何か届いてるわ。
ตัวเกมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าแล้วกัน
確認お願いね。
ไปก่อนละ บ๊ายบาย ไปละ